สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่ม ยอดไลค์หรือว่าเพิ่มผู้ติดตามบนเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมทำยังไงให้ยอดไลค์หรือว่าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ขั้นตอนแรกนะผมเข้าไปที่ Google แล้ว search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกนะครับ เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับผม อย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมจะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ สำหรับใครนะครับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับผมพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ พอกดเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเมนูคำสั่งแรกนะครับผมก็คือเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผม ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้เราไปเลือกแพลตฟอร์ม Facebook นะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่นะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผม สำหรับบริการนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับส่วนคำอธิบายนะครับผมก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับผมสำหรับราคาต่างๆหรือว่าบริการนั้นๆครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าเพจ Facebook ของเรานะครับผมแล้วก็ Copy ลิงก์เรามาครับผมกดวางเลยครับในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่าเพิ่มผู้ติดตามของเรานั่นเองนะครับผมในที่เพจ Facebook นะครับผม ผมเอาสัก200แล้วกันเนาะ ในส่วนค่าใช้จ่ายนะครับผมเพียงแค่10 บาทเองเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผม พอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ พอกดสั่งซื้อนะผมก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับผม หรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยครับ สถานะก็ขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์เพจ Facebook ของเรานะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มถูกใจไปนั่นเองนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะครับผมเข้าไปที่เมนูตรงเติมเงินได้เลยครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code Chiu Pay แล้วก็ซองอป Wallet แล้วก็มี True Money Wallet นะครับผมก่อนเติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย เติมขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมและสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะครับผม เมื่อเติมเงินครบ 2,000 บาทนะครับผมขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่มถึง 5% กันเลยทีเดียวครับผมสำหรับสแกน QR Code นะครับผม สำหรับซองอป Wallet นะครับผมเมื่อเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสพิเศษเพิ่มนะครับถึง 2% กันเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผม แค่วางเลขออเดอร์ของเรานะครับผมแล้วก็พิมพ์ส่งข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับผมแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนเมนูของบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะผมมีให้เลือกเหรียญและราคากันเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนขวามือก็จะเป็นคำอธิบายของเรทราคานั้นๆนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยครับผม นี่นะครับ สำหรับใครนะครับที่หาแพลตฟอร์มไม่เจอนะครับผมให้มาติ๊กตรงด้านบนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube Twitter TikTok นะครับผม มีแพลตฟอร์มให้เลือกต่างๆอีกมากมายนะครับผมถ้าจะเป็น IG ก็จะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับผม เพิ่มถูกใจราคาถูกเพิ่มยอดวิว story นะครับผมหรือว่าเพิ่มยอดวิวคลิป reel นะครับผม อะไรอีกมากมายเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผมให้ไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับผม ทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงแค่ Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับผมของผมก็ลงทะเบียนอยู่2คนแล้วนะครับผมรายได้ของผมก็อยู่2บาทนะครับผมถือว่าเป็นการหา รายได้ไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าแฟนเพจของเรานะครับผมว่าผู้ติดตามของยอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังนะครับผมเพียงแค่กด refresh 1ครั้งนะครับ นี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อาจจะล่าช้าไปบ้างเพราะว่ามันกำลังรันตามคิวนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั้มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube Twitter TikTok นะครับผม เข้ามา search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ